พี่น้องเอ้ยห้าสิบปีหมอลำเสียงอีสาน กับลูกหลานบ้านตองอา หากสินับเวลามานานเนิ่นเกินสิไล นวัตกรรมมนุษย์กลุ่มใหญ่ๆพัฒนาก้าวลำนำหน้าบ่ลาถอย ปีนี้แม่นกน้อยมีคนซอยบริหาร อาจารย์เอจักรพัฒน์ชัดเจนเป็นคนอยู่ ขันอาสามากูเป็นสายบุญสายมู ต้องใจสู้มันบ่กาย เรื่องออฟไลน์ออนไลน์ฝ่ายการตลาดประกาศกล่องทีมงานต้องพัฒนา เช่าคณะเสียงอีสานบ่ได้อยู่ลาลาสร้างคุณค่าของคน เพราะว่าผลของงานปาฏิหาริย์จังมีใด อุปมาคือโกกใหม่ใบโดกนกกะแกน โบราณเว้ากะหากแมนเสียงอีสานยุคนี้เอฟซีอุ่มหักหอม ฝ่ายหมอลำกะหักหอมน้อมส่งความสู่เอาให้แฟนลืมลุกมวนสนุกจนแจ้ง เล่นให้สมเงินแบ่งราคาแพงพี่น้องสา อยู่บ้านดงบ้านป่าก็สามารถเบิ่งได้ยามเฮาได้ให้ทานชม ส่วนว่าโตของฉัน นี่กะหนีบ่มมพอติดลมเสน่หา ถ้าสัญญาหัวใจบ่อาจไปใส่ใด หาลังเถือก็มีเจ็บมีไข้วัดไออภัยแน่ สังขารของคนเขาต้องมีเฒ่ามีแก่ต้องดูแลพักฝืนตามพื้นมนุษย์สา แม่บุญเพ่งมือนี่ใจวังแมงอ่อนลายินคนสาคือหน้าหู ทั้งหมอดูหมอเดาว่าลูกเขาตายแล้ว โอนอ้อบุตรตาแก้วสร้างมาตายดับเหวหัวใจแป้วดอกทาง เป็น เมื่อนี่แสงตะเวนเริ่มแผ่เตือนทำให้ ลูกไป สั่งมาใดแม่นเตือนสวย อีนางเอ๋ แม่บุญเพ่งเป็นทิมเสงกองตุ่มเต่ากลุ่มเยาวชน ลูกไผ่เป็นคนสอนทาล่ำระบำฟอน เอิญว่าทีมนางฟ้า ออกหาลาลังวันค้นยานไทยบ้านซา สืบมาจากปูญาวัฒนธรรมระบำกองเขาน้อยยะโสธรบ้านคอย ลุงป่ากะซาลือกันยังว่ากันยังว่า
แต่สมเขาซาเขาเลืออีหลีหันละแม่
เออ
ไปแข่งประกวดฟ้อนอยู่บ้านได้เขาก็ได้แต่ที่หนึ่ง
แม่นตัวปีนี้ก็สิเอาที่หนึ่งอีก
ปีนี้ก็สิเอาอีก
เออ แต่ว่าลูกไผ่กูนี่ตีมันเป็นอย่างคือบ่ลูกบ่ย่อ
ลูกสาวข่อยนี่นะ
เออ
แต่เว้นจุดที่แง่ดากแล้ว
โอ้ ยข่อยจะบอกให้เจ้าฟังมือขึ้นมันซ้อมก่อนเมื่อขึ้นอารมณ์แม่แม่ดอง
โอ้ยไผกะซ่อมคือการยี่นุ่นกะซ่อมข่อยกะเบิ้งน้ำเขาจนซอด จนว่าซอดแกงวินาทีสุดท้ายเลย เนี่ยมันยังบ่ลุกสุสินอนกินบ้านกินเมียงบ่ลุกกะแม่
ข่อยจะเอิญมัน
ผู้หาทางสัว
ข่อยจะเอิญมันเดี๋ยวนี้ล่ะแม่ดอง ปรินาเอ้ยตื่นได้แล้วลูกมันสวยแล้ว
แต่นายเนาะแม่เอิญลูกเป็นตะลูกให้
เออ สักน้อยก็จะด้ามเสียมไปทางมันอยู่
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ่อบุญบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไล่ปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพ่อปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง
ป่าลีนาในค่ำคืนนี้มอบหน้าที่กับน้องแป้งนันทิดาเมษาพันวโรจน์พระเอกเพชรพนุพงศ์เสียงอีสานสมบัติทำการแสดงมวลม้วนต่อนิทานครับ
นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจบุญพ่อก็ใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพ่อกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์พอ ทุกครั้งจนน้องนั้นได้หาไปมือนี้ไอ้มาเงียบหายหรือว่าไอ้นั้นติด น้องตั้งตารอนะพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้เจ้าบ่มาตัวให้ท่าอยู่น้องลอง ผู้สาวปากกาดคืนนี้หัวใจหมุนมอง นั่งเบิกบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไฟขึ้นเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องต้องนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาลองไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาลองเป็นอย่างบ่บอกให้น้องไปตั้งทาตัวไอ้ฮักมาตัวไอ้น้องทาตัวไอ้ฮักมาตัวไอ้น้องทาบ่มาจอยบ่พูดพี่ใสไอ้จบงานไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเฟซเสียใจมือออกพรรษา ขอทิ้ง สัญญาลมพัดแม่ คง น้องตั้งตารอนะพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้เจ้าบ่มาช่วยท่าอยู่น้องลวงผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนางเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไฟขึ้นเสียงคนหัวร้องแต่ตัวน้องต้องนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาลองไม่อยากบอกบอกให้น้องไปตั้งทาตัวไอ้ฮักมาตัวไอ้น้องทาตัวไอ้ฮักมาตัวไอ้น้องทาบ่มาจอยบ่พูดพี่ใสไอ้จบงานไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเฟซเสียใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ลมพันแม่ คง